สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้แม่ลุงมาแล้ว
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว
ไปแม่เดินทางไกล มื้ออื่นเราก็ไกลอยู่เดะนี่
จ้าไกลสองร้อยกว่ากิโล
ส่ำเก่า มื้อนี้แล้วงานมื้อคืนมื้อแลงก็ไกลอีก
จ้าเมื่อมือแรงได้ผมมื้อเจ้าได้ว่าจะได้
แม่นแล้วมื้ออื่นเช้า อั่น หมอชิตสองน้องคอย
อืม
ก็สิไกลคือเก่าเหมือนเดิม
นางหมอชิดสองจะล่ะเจ้าของเพลง
เจ้าของเพลงก็จินตหรา พูนลาภพู้นแหล้วเนาะ
อ๋อปิยพรได้อยู่เนี่ย
ปิยพรอยู่ไสบุ หลบฝนทางไหนบุปิยพร นั่นลืมไปโหลด รีโหลดคลิปทางไหนบุ ไคแต่อั่นมันมีหลังคาบังอยู่มื้อนี้
แม่นอยู่ไปแน่อยู่มื้อนี้
แต่ว่าหลังคาก็จอดกันอยู่จั่งซั้นเดะบัด นั่นแหล้ว คือเว้าน้ำมันสิมีฝน มันสิมีฝนบ่ล่ะคือว่าน้ำไหลลงมาคือแท้
น้ำไหลลงแล้ว
ติ
แม่แม่ก็ได้ล่ะ
แม่ไสแม่รุ่งอยู่ทางหลังพู้น
ข้างใส่
เลานั่งอยู่ในหลบอยู่ในเต็นท์ มาฮอดพาพี่น้องเลาะงานก่อนครับบัด โอ้ เขากางเต็นท์บ่มีหลังคาตั่วทางนี้เนาะ แสดงว่าอยู่ใน อยู่ในร่มบ่กางเต็นท์แบบไม่มีหลังคา สวัสดีคุณนายนุ้ย ได้เมนูอะไรเอ่ย
ผัดหน่อไม้ส้ม
โอเค จะมากินนะ ผัดหน่อไม้ส้มแม่ แม่นุ้ยวันนี้นะครับ โอ้ย ทางนี้ฮ้องแซวๆแม่นหยังน้อนี่เนาะ สวัสดีครับ ป๊าด สวัสดีพ่อได้จักคลิปแล้วมื้อนี้
โอ้
สาม
เป็นอาจารย์คอยได้มือนี่
สามสิบ
สามคลิปสาม
บ่ได้ยินว่าสามสิบคลิป ไปไหน
จ้าหอบเสื้อผ้าหอบเสื้อผ้าเข้าหลังห้าน
หอบไป หอบ ผลงานเพลงมาอีกแล้วบ่
จ้า
หอบผ้าเข้าหลังฮ้านจะไปอาบน้ำบ่นั่น
จ้าอาบมาแล้ว
โอ้เพิ่นสิหอบเพิ่นไปไสแม่นั่น โอ้ยไปหอบผ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่นะ
โทษมีแต่เบอร์ L นะใส่ได้อยู่นะ
มีบัดนี้ โอ้หอบผ้าไว้รถ เนี่ย ทีมงานน้องอุ๋งอิ๋ง
หาคลิป
พ่อได้หาคลิปว่าซั้นว่า เน็ตเร็วบ่พ่อมื้อนี้ป๊าดได้หาคลิป คนติดตามเท่าใดล่ะ มื้อนี้ มื้อที่สามแล้วแม่นบ่
โอ้เอากี่ตัว
มือที่มือที่สอง
มื้อ มื้อนี้วันที่สองวันที่มื้อสองมื้อเต็มเต็มแม่นบ่ ผู้ติดตาม ตอนนี้
สี่หมื่น
ป๊าด
สี่หมื่นหนึ่งพันหก
ใส่ใส่เสื้อเบอร์
สองหมื่นสี่หมื่น
L เบอร์อะไร
เบอร์ L อันนี้เสื้ออะไรเอ่ย
แจกหนึ่งพันตัว
โอ้ ขอบคุณครับ ของกรรชัยบ่
นี่เบอร์ L ใช่ไหมเออเบอร์ L
ฉลองอะไรนี่
สลองแสนสับ
แสนฉลองแสนซับนะครับขอบคุณพี่กรรชัย
บ่บ่ทันพ่อแจกของเขาติ
อันนี้ก็พ่อ
บ่ทันได้พ่อแจกติ
ของโบอีก อีกนิดเดียว
แน
ที่
อีก
่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สามหมื่นกว่านี่อีกสามพันกว่าก็ฮอดแล้ว
ใกล้จะได้ใส่กรอบ
รอเบิ่งว่าสิสิได้อิหยัง
พ่อก็เหลืออยู่นิดเดียวคือกัน ถ้าถึงแสนถ้าพ่อก็สิแจกเด้
เหรอ ป๊าดมีแต่ผู้สิแจก
พอเหลืออยู่
หาเอาของฟรีหมู่ดอกซั้นมีแต่คนสิแสนเบิดล่ะ
พอเหลืออยู่บ่หลายเลยอยู่แค่หกหมื่นกว่าเนี่ย
ได้หกหมื่นหรือเหลือหกหมื่น
เหลือหกหมื่น
โอ้ หอบผ้า
ผู้ใดลืมกระเป๋าเงินนี่ประกาศหาได้บัดนี้
เออเออ
เอ้าคือสิได้ประกาศตะเว็นแท้หมอลำบ่ได้ลำอยู่
นาฬิกาสีขาวเสีย
แม่นหยังล่ะบัดนี้
นาฬิกาที่มันติ้มซื้อให้หลานแหมพันกว่าบาท
อยู่นี่ล่ะนี่
ใส่
อิหยังเสียอีกล่ะเพิ่น
อีหยัง
หอบผ้าเข้าหลังร้านแล้วพี่น้องมื้อนี้
กระเป๋านั่นกรุณาเก็บให้มันเรียบร้อยเนี่ยคุณนาย
คุณนาย คุณนาย คุณนายอุ๋งอิ๋ง
อยู่อายะอยู่หกแห้ง
สิมีงูเด้อในหั้นมันรกหลายนั่น
แปดสิบแปดอย่างอยู่นี่นี่
มีใส่มีท้องยา
อย่าว่ามีงูนะ
มีใส่
พ้อได้หยังน้อพ้อนั่งหันหลังใส่บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามอยู่ผู้เดียวเพิ่น ได้หยังน้อนั่นลี้หันหลังกินอยู่ผู้เดียวเพิ่น
หลังเนี่ยเรียกผมเป็นผู้ใดที่
เครียดให้ผู้ใด
นี่ก็เป็นให้อยู่ได้หนิตัว
โอ้เงินคือหลายแท้
เอาใจเนี่ย
เรียกผมเป็นฝั่ง
โอ้ยมันบ่เป็นระเบียบกัน พี่มอสอีกนาฬิกาหลานใส่
พี่หมอนอิง
ของบริษัท
คือได้หานั่งหันหลังกินหยังน้อพ้อผู้เดียวนี่น้อ
เครียดเลย
ได้เมนูหยังพ้อ
เรียนมงที่เบิ่ง
อ่อมอะไร
พ่อแล้วบอกว่าเราแกงขี้เหล็กใส่หม้อจ้ะ
โอ้โหแซ่บอยู่เลย
โอ้แก โอ้ แกง
ผู้ยอดเลย
ถามเราแล้วว่างั้น
ขี้เหล็กใส่หม้อ
ฝีมือ
ป๊
ฝีมือ
แกงมัน
าด
พ่อแหลม
สุภาพ
บ่ได้ชิมยากแซ่บ
แกงใส่หม้อพะนะ
สุดยอดเลย
หอมห่วยห่วยอยู่
อืม
ถามเราเรียบร้อยแล้ว
แกงใส่หม้อ
กินข้าวแลง
เออใส่หม้ออยู่เรื่องแล้ว
เรื่องเอาเรื่องก๋วยเตี๋ยว
ลมลมมื้อนี้หั้นเนาะ
เอาหลายจน
เออ
เขาต้องอยู่แบบเศรษฐกิจพ่อเพียงเขาอยู่ว่าเขารวยเข้าใจบอกเขาต้องอยู่แบบบ้านๆ
อืม เออ
เออ
ติดดิน
เออความคิดดีว่ะ
นอนเกลือขี้ดินพอละ
<laughs> นอนเกลียขี้ดินเลยบ่
เขาไม่โจเขาไม่โจว่าฉันจะพอโจ
ว่าจ้า
กุหลาบว่าหายอยู่แม่
นี่ไง
เสียคือคือกับเจ้าของเลย
แม่เร็วๆแม่
ระเบียงระเบียง
ลาลืมเบิ่งกล่อง
เบิ่งแล้วมันมาใส่ข่อยแล้วมันมามาเลงข่อยเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาโลด
เล็งว่า
ห้อง
เลงว่าฟ้าวๆแน่เร็วๆแน่พะนะ
ใช้ใช้แต่ว่าหั้นเร่งแม่นบ่
เออ
แล้วมันขยับเลย
จัดการเลยแม่
สมควรบ่แบบนี้
ลมลมหนาวๆมาสอาบได้มา
ลาบ่อาบแล้วมันพัดกินโตลาไปไกลล่ะ
เอ
ติ
อเอาความคิดดีขึ้นกัน
ว่าแต่ ขนาดหน้าร้อนมีแต่ลมว่าแต่ลมผ่านนี่เอิ้นว่าหนาวโลดบ่
บ่บ่ลมมาเย็นแล้วสอาบน้ำ
มีบัดนี้
แม่เร็วๆแม่เร็วๆ
ว่าแต่ลมกายบ่อาบน้ำเลยเพิ่น
เร็ว
อุ๋งอิ๋งเพชรบึงกุย
นั่นแหละคุณไหลไป
ไม่มีสัญญาณ
คุณไปหอด
หลับไปสังกัดแล้ว
ทางคุณไหลแล้ว
สังกัดเพชรบึงกุยตั่วน้ำบ่อาบเนาะ
แม่น
หอมจนกุยเห็นติ
สิได้เปลี่ยนนามสกุลแล้ว
มื่นจนกุย
อืมไปขึ้นนำปู
แม่เร็วๆแม่
เกาหลีบ่
ลูกแล้ว
สาวเกาหลี
หืนจนกุย
แม่เร็วๆ เนี่ย
ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่เมนูพิเมนูประจำเพิ่น
ว่าสิไปบังของนะไหม
มันสิพา
มันไปว่าได้ดอกเดี๋ยวย่างไปคน
ผ่ามหาชนน่ะ
อืม
ไปหาผ้าปิด
บ่ได้
ต้อง
หน้าพากันหาผ้าปิดหน้าไป
ซื้อหน้ากากมาใส่บ่ครับใส่หน้ากากคือซูเปอร์แมนนี่ใหญ่
นะ คนละหน้ากากเดะพ่อ
บ่
อันนั้นแมสนะเขาใส่แมสบ่แม่นหน้ากากแบบนั้น
อ๋อ
พ่อสิพาใส่หน้ากากอุลตร้าแมนก็บ่ได้เดะ
โจ้ให้แม่เบิ่ล่ะ
หันไปนี่บ่ได้เบิ่งดอก คนหุ่มไทยรูปบ่ได้เบิ่งเด้อ
คนรุมถ่ายพอดี
วาสนามีเงินซ้ำนี่ละติดตัว
โอ้ยอิงเอ้ยบัดหาเอาน้ำแมวออกไปเป็นก้อนบักใหญ่บักใหญ่พุ่นน่ะเอามาฝากไว้ซื้อได้น่ะแต่ว่าเอาออกไปเป็นก้อน
แม่ติ๋มแม่ติ๋มว่าเลี้ยงคือเก่าแม่ติ๋มว่า
ฝากไว้เป็นก้อน
บ่ได้ซีเรียสนะเงินเต็มกระเป๋าอยู่
เนี่ย
เอ้ยจังสิแม่แม่แม่
ของแท้ของแท้
ถือไปถือไป
อืมนั่นพูด
บ่ได้บ่ได้ซีเรียสเดะเงินเต็มกระเป๋าพะนะ
พูด
แสนเจ้าโอ้
เออพูด
ย
ขอได้ติละพันหนึ่ง
อืม ฮ้องอยู่แบบฮ้องอยู่แบบใดแม่เงินน่ะ
ห้องอยู่กูกูอยู่
คนกับของก็เต็มกระเป๋า
ห้องอยู่ห้องนึง
ฮ้องอู้อู้
โอ้มันก็เต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋ามันก็เต็มโหลดออกมา
อย่าว่ามันอย่าว่าบ่มีแต่มันก็บ่มาหาเงินต้องว่ามีตลอด
แม่น สิเอาไปใส่หยังแม่ถามดู
ฮะไรบ่ได้ไปใส่หยัง
กระเป๋าโดเรม่อนบ่นี่ในองของอุ๋งอิ๋งนี่ มีหมดซุอย่างบ่ในนี่
กระเป๋าดินกับพันในซักอยู่
อย่างยกเว้นสิ่งที่หา มีทุกอย่างยกเว้นสิ่ง
เหลือ
อืม
แต่เคียง
ที่หา
แต่ว่าหาหยังแนวอยากได้น่ะบ่เห็นแต่ว่าอย่างอื่นนี่
ซักผ้ากับตู้เย็นบ่ทันแล้วเขาในนี่
เออ
มีเบิด
มีเบิร์ดทุกอย่าง
แต่
บ่
ที่บ่
ว่าแนวอยากได้บ่มีโอ
มีดอก บ่มีดอกเงินอยู่ในตัว้แต่แม่
อืม
แม่
อืม
แม่
ใส่เกือบแต่หลอดเด็
เงินเจ้าของเก็บอย่างเดียวแม่นบ่
เออ
บ่บ่ใส่
โอ้ สุดยอดเลย นี่แหละเขาเอิ้นคนเก็บเงินเป็น
คนคนเก็บเงินเป็นเขาเอิ้นว่าคนเก็บเงินเป็น
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งตัวเจ้าของ
ปิดไว้อย่าโซ่หลายแขนน่ะ
ถ้าพี่สิซิมหยังให้ฟัง
เอานั่นซิมมีการซิมกันเลย
เว้าพื้นแล้วเดะเว้าพื้นแล้วเว้าพื้นแล้ว
เอา
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ซีมกันแล้ว เอาฟังนำกันนี่ล่ะ
โอ้ย มันเป็นความลับ
ความลับสิมาฟังไหนแค่ว่าความลับเนาะ
เอ้าบ่ได้บอกดอกมัน
บ่ได้เว้าดอกมื้อนี้ บ่ได้เว้าดอก
เว้าแล้วค่อยเว้าเลย
บ่ตอนนี้แหละ
ความลับอิหยังคือเว้ากันสามคน
ความลับบ่มีในโลก
อ๋อเออ
อ๋อเป็นแล้ว
เห็นว่า
เออ
เป็นแล้ว
เออ
เออเนี่ย
เออ เออ
ความลับจั่งใดจั่งรู้นำกันเบิดบัดนี้
อีหยังแม่
เอา
เอ้า คือฟังอยู่คือสิบ่รู้เรื่อง
ยังถามอยู่
คน คนที่คนข้างนอกเขาสิบ่ให้รับรู้เขาเขารู้แค่สองคน
เอาทุกคนจะทำอะไรทำให้คนออกอายน่ะเนาะ
เออ
เออ
งอน
คนบ่ให้เด็กน้อยรู้
เครียด
แต่เด็กน้อยหูมันสิปวดหัว
อืม
พี่ฟ้าพี่หมอนเองเข้าไปกันสองคน
เออ
บ๊ายบาย
ผู้ใดสิเลี้ยงเจ้าของของไปสองคนกับเขาผู้ใดสิเลี้ยงเอา
ไปแล้วพี่น้อง
แม่ติมเหรอ
เอาไปสองคนไปถึงเลี้ยงจังไหนเอาคูณ
หลาย ออกงานใช่
เอาเพิ่นเอาละซิมกันแล้วพี่น้อง
ก็เห็นไง
ไปเดี๋ยวจะฟ้องแล้ว
ไปหากินข้าวบัดนี้
นี่เราจะ